สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผม พาพี่พ่อน้องมาเบิ่ง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับมื้อนี้มาไถให้พี่น้อง ไถตออ้อยนะครับ ปกตินี่เพิ่นปลูกอ้อยละพี่น้องแต่ว่าเจ้าของที่เพิ่นอยากปลูกมันบาทนี่ มาพ่วนนะครับมาพ่วน อันนี้ให้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดของ สายันนะครับ บ่เป็นสันสัญญาเด้พี่น้อง อันนี้สายันนะครับโชเฟอร์สายัน มาไถซอยนะครับ เมื่อนี้ไถพ่วน อ่าเสียบาทเอาหางสามมาลงไว้นะครับ จักสิไถได้บ่ได้พี่น้อง อ่าเดี๋ยวจังรอติดตามชมกันเบิ่งนะครับ อ่าสิลมบ่ แต่ว่าก็มีสิทธิ์แล้วครับพี่น้องไอ้ฝนตกสองเทื่อเราตกใส่นี่ เนื้อที่นี่ยี่สิบไร่นะครับ พี่น้องยี่สิบไร่นะครับ มาไถกับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดพี่น้องเอาให้เพิ่นเริ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสิไทยให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน อ่ะ โอ้ ไก่เติบอยู่หรอกพี่น้องยี่สิบไร่นี่ อ่าคันนี้เป็นยันมานะครับห้าสิบเอ็ดแรงมาพี่น้องเป็นของ ผมเองนะครับ อ่ะ อี เอฟ ห้าหนึ่ง สี่ ที่พี่น้อง รถผมนี่อยากเป็นรถรอบจัดนะครับสำหรับยันมา เบิ่งสิ บืนได้ซ้ำใดนะครับดินอยากลมๆอยู่พี่น้องฝนตกนี่ เอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ห้าสิบแรงมาครับคูโบต้า สี่สูบสี่จังหวะพี่น้อง Direct Injection นะครับบอมีเทอร์โบพี่น้อง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ อ๋อเสียงเบิ้งพี่น้องลมหรือบ่ลม แต่ว่ายันมาผมห้าสิบเอ็ดสิบืนไหวบ่ เพราะรถเป็นรถรอบจัดนะครับน่าจะได้ใส่โล่กับพ่จักผมก็ได้ ปริมาณกระบอกสูบอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซีนะครับสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ให้กำลังแรงบิดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านิวตันเมตรนะครับ อันนี้เป็นพานหกนะครับ พิกัดทางบ้านหนองแวงพี่น้องมื้อนี้พิกัดนะครับทางบ้านหนองแวงตำบลนาเวียง อำเภอ ทรายมูลจังหวัดยโสธรนะครับ ไถยี่สิบไร่พี่น้องแต่ว่าไถมองเพิ่นลงหางสามไว้ก่อนนะครับเสร็จจาก ไถพ่วน ที่เพิ่นลงหางสามไว้ก็จะควมไปไถที่เป็นตออ้อยอยู่นะครับ ไถเปิดตออ้อยทิ่มพี่น้องตากแดด ก็น่าจะไถได้อยู่พี่น้องแต่ว่าก็อยากบืนอยากน้อยอยู่ครับเพราะว่ามันโลมนะครับ อ่ารถไถใหญ่ไถไว้หางสามไถไว้นี่บ่ธรรมดาพี่น้อง ถึงมองโลมก็โลมนะครับบืนกัน พอสมควรอยู่นะครับ คูโบต้าน่าจะแรงดีนะครับ นี่ครับ ฟังนี่ก็ที่ได้ไถกันได้พี่น้องนะครับ อ่า อ่าสิไถส่วนที่เพิ่นสิปลูกมันซะก่อนนะครับ อ่ารู้สึกว่า คูโบต้าจะไถได้ ดีกว่านะครับ เพราะว่าแรงบิดกับ รอบนะครับ ต่างกัน อ่ากับยันมานะครับยันมานี่ รอบสองพันแปดนะครับ อ่า สี่สูบคือกันพี่น้อง แล้วห้าศูนย์หนึ่งแปดนี่รอบที่สองพันหกนะครับ ต่างกันอยู่ที่รอบนะครับของเพิ่นน่าจะแรงกว่า ยันมานี่เป็นรอบจัดนะครับพี่น้อง ไถหน้าก็ ก็ได้เปรียบมองไถหน้าครับ ไถเร็วกว่านะครับ โอ้ ภาพจากเต้นจากสั้นพี่น้องเอ้ย เป็นไรเป็นไร เป็นยังไง คักเลยวะ คักคักประสัน โอ้ เงาไหวเนาะครับธรรมดาครับ รอบเพิ่นน่าจะดีกว่านะครับสำหรับยันมาครับ คูโบต้านะครับ คูโบต้าน่าจะแรงกว่านะครับ การใช้งานหนักๆสำหรับยันมานี่คันหนักๆอยากลาครับ เกียร์หนึ่งต้องใส่โล่นะครับ ผมก็ ไปไถนาบางเทื่อผมก็ได้ใส่โล่ซอยนะครับมันมันมันลานะครับเกียร์หนึ่งมันสิลานะครับ ต้องใส่ อ่าเกียร์สามโล่สองนะครับสำหรับยันมาจังสิสู่เจ้าคูโบต้าได้นะครับ เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลามาจากกันเพียงสิบสกอนพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าจะกลับมาพอกันไหมนะครับ สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับวันนี้พาพี่พ่อน้องมาเบิ่งมาชม อ่า ไถตออ้อยนะครับพ่วนพ่วนตออ้อยพี่น้อง อ่าบัดนี้ที่เป็นการปลูกมันนะครับ อ่าเศร้าเศร้าเศร้าปลูกอ้อยพี่น้อง เอาเอลคูโบต้าห้าศูนย์หนึ่งแปดมาไถซอยครับมื้อนี้ อ่า อ่าโชเฟอร์สายันนะครับทางบ้านบาโคตำบลผู้เงินเฮาพุละ วันนี้ข้ามฟังมาทางบ้านหนองแวงนะครับ อ่าตำบลนาเวียงอำเภอไซมูลจังหวัดยโสธรพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมนะครับ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องผู้เขามาเบิ่งมาชม ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญโชคโชคมันมัน ลำลำรวยรวยกันสุขุสุขคนพี่น้อง ลากันซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม